สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิก Thamtamjai ทุกคนนะครับ วันนี้กับผมต้าเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่วง Thamtamjai Talk นะครับ topic วันนี้ก็คือคุยกันถึงว่าการที่เราเนี่ยย้ายจาก iOS นะครับ iPhone 14 Pro เนี่ยมาใช้ S23 Ultra ที่เป็น Android เนี่ยความรู้สึก feeling การใช้งานนะครับ user experience เป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาแชร์ให้ฟังละกันเผื่อใครที่กำลังสนใจนะครับ อยากได้ S23 Ultra จังเลยนะครับ แต่ว่าไม่มั่นใจว่าถ้าเรามาใช้ Android เนี่ยเราจะเจออะไรบ้าง แล้วก็เขาเรียกว่า user experience ประสบการณ์การใช้งานเนี่ยแตกต่างจาก iOS มากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาสรุปให้เข้าใจกันง่ายๆนะครับ แต่ผมต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า Android แต่ละรุ่นให้ feeling ให้ความรู้สึกไม่เหมือนกันนะครับ ข้อมูลที่ผมจะพูดให้กับเพื่อนๆฟังจะเป็นข้อมูลที่เราใช้ s23 Ultra นะครับ คือ Android มันมีหลากหลายรุ่นมากๆนะครับ แต่ว่าวันนี้ S23 Ultra นี่คือความรู้สึกที่ย้ายมาจาก iPhone 14 Pro นะครับ อย่างแรกเลยกับคำถามนะครับที่ว่าทำไมถึงย้ายมาใช้ Android นะครับและทำไมต้องเป็น S23 Ultra นะครับผมจะบอกแบบนี้นะครับเครื่องเก่าของผมนะครับ iPhone 14 Pro เนี่ยมันเป็น iPhone ที่ดีมากๆเครื่องหนึ่งที่เป็น iPhone ที่ผมรู้สึกใช้และประทับใจในช่วงหลายๆ ปีที่ใช้ iPhone มานะครับแต่ว่าความจุนะครับมันแค่ 128 กิกสำหรับเครื่องเดิมของผม ผมรู้สึกว่าถ้าเราถ่ายรูปเยอะๆ ถ่ายวิดีโอเยอะๆ ซึ่งผมเป็นคนถ่ายวิดีโอแบบ 4K นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกินพื้นที่เครื่องพอสมควรนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย S23 Ultra เนี่ยโปรโมชั่นที่เขาเปิดตัวมันค่อนข้างน่าสนใจก็คือเอาเครื่องเดิมไปเทรดแล้วเขาบวกเงินให้อีก 10,000 บาทนะครับ เท่ากับว่าผมซื้อ S23 Ultra เนี่ยในราคาเพียงแค่ประมาณ 2,000 บาทเท่านั้นนะครับ แต่ว่าผมได้โทรศัพท์เรือธงจากทาง Samsung แล้วก็ได้ความจุถึง 512 กิกะไบต์นะครับ ผมเลยมองว่านี่คือการอัปเกรดที่คุ้มค่าสำหรับผมนะครับ นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงย้ายจาก iPhone 14 Pro มาใช้ S23 Ultra นั่นเองครับแต่ก่อนที่ผมจะไปเล่าให้ฟังนะครับ มีเพื่อนๆสมาชิกในช่องคนไหนย้ายจาก iOS มาใช้ Android บ้างหรือเปล่านะครับ ลองมาแชร์ความรู้สึกกันหน่อยว่าตอนนี้ยังใช้ Android อยู่หรือไม่นะครับ หรือว่าตอนนี้ย้ายกลับไปใช้ iOS เหมือนเดิมแล้วนะครับ happy หรือเปล่ากับ Android นะในมุมมองของคนใช้ iOS นะครับ เพื่อนๆลองมาแชร์ความรู้สึกเหล่านี้กันหน่อยเผื่อเพื่อนๆที่กำลังสนใจมอง Android อยู่เนี่ยก็จะได้ทราบข้อมูลในจุดนี้นะครับ ขอเริ่มต้นกันที่อย่างแรกครับก็คือเรื่องของจุดที่มันเหมือนกันก่อนนะครับ จุดที่มันเหมือนกันอย่างแรกนะครับก็คือเรื่องของ OS นะครับหรือระบบปฏิบัติการนั่นเองนะครับไอความว่าเหมือนกันในความหมายของผมก็คือเรื่องของ UI นะครับในการเข้าใช้งาน user experience ต่างๆ UI UX เนี่ยมันค่อนข้างคล้ายกันในระบบปฏิบัติการ iOS แล้วก็ Android ใน patch หลังๆนะครับอย่าง iOS 15 หรือ iOS 16 เนี่ยผู้ใช้หลายคนก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มเหมือน Android ขึ้นทุกวันเหมือนกันนะสำหรับ iOS นะครับเช่นเดียวกับทางฝั่งของ Android นะครับยิ่งพัฒนาก็ยิ่งทำหน้าตา UI ให้มีความไปคล้ายกับ iOS นะครับ เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าในเรื่องของ UI เนี่ยมีความค่อนข้างคล้ายกันมากๆนะครับ การที่คุณจะเข้าใช้งานต่างๆเนี่ยแน่นอนคุณสามารถใช้งานแบบไม่ดูคู่มือก็ได้ทั้ง 2 ระบบนะครับ มันมีความเขาเรียกว่ามันมีความ friendly กับ user ทั้งคู่นะครับ ถามว่าคนที่ย้ายจาก iOS มาใช้ Android เนี่ยต้องปรับตัวไหมก็ต้องปรับตัวบ้างนะครับ เพราะว่าบางชุดคำสั่งมันก็อาจจะแตกต่างไปจากเดิม แต่ผมเชื่อว่าเมื่อคุณเรียนรู้ไปสักประมาณ 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์อ่ะคุณจะเริ่มเข้าใจในระบบของ Android มากขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ performance นะครับเรื่องของความเร็วความแรงเรื่องของการเล่นเกมนะครับแบตเตอรี่กล้อง พวกนี้ผมว่าผมตีว่ามันค่อนข้างที่จะคล้ายกันละกันนะครับไม่ได้มีจุดที่แบบเออตัวนี้ดีกว่ากันเยอะตัวนั้นดีกว่ากันน้อยอะไรเงี้ยคือมันค่อนข้างคล้ายกันเลยนะครับซึ่งผมอะทำคลิป iPhone 14 Pro Max นะครับเทียบกับ S23 Ultra ไว้ให้แล้วแบบละเอียด ทั้งในเรื่องของกล้องภาพนิ่งนะครับเรื่องของ performance แบตเตอรี่การ connect อะไรต่างๆเนี่ยผมทำไว้ให้ละเอียดแล้วนะครับแต่ว่าผมไม่ชัวร์ว่าคลิปนี้หรือว่าคลิปรีวิวอันนั้นจะออกก่อนกันนะครับแต่ว่าไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามผมทำไว้แล้วนะครับก็คือคุณสามารถไปดูได้ในช่อง thamtamjai นะครับทำแบบละเอียดเลยเพื่อนๆอย่าลืมไปดูคลิปนั้นก็ได้ ถ้าอยากรู้ VS กันแบบละเอียดละเอียดก็แนะนำคลิปนั้นนะครับ เรามาคุยกันต่อเรื่องของข้อดีแล้วก็ข้อด้อยกันนะครับ ผมจะ list ให้เป็นอย่างละ 5 ข้อแล้วกันนะครับ ขอเริ่มต้นกันที่ข้อด้อยกันก่อนนะครับ ข้อด้อยแรกในการที่ผมย้ายจาก iPhone มาใช้ Android นะครับ จุดแรกที่คุณต้องเจอเลยก็คือเรื่องของการใช้งานมือเดียว หรือว่า one hand operate นะครับ one hand operate นะครับหรือการใช้งานมือเดียวเนี่ยผมรู้สึกว่า Apple เขาออกแบบมาให้ friendly user มากกว่า Android นะครับ คือมันดู friendly จริงๆนะ ผมจะยกตัวอย่างก็คือเวลาผมใช้งานเครื่องในแนวนอนเนี่ย เวลาผมดู YouTube เนี่ย ถ้าผมอยากจะเพิ่มเสียงหรือลดเสียงนะครับ ผมสามารถใช้มือขวามือเดียวของผมเนี่ยเลื่อนนะครับ แล้วก็control ในจุดต่างๆ ได้เลยนะครับ ในขณะที่ Android ทำไม่ได้นะครับ Android เนี่ยคุณก็ต้องเอื้อมมือนะครับมากดปุ่มเพิ่มเสียงหรือลดเสียงเองนะครับ ซึ่งมันก็เป็นรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆที่ผมรู้สึกว่า iOS อ่ะมันค่อนข้าง friendly user มากๆ ในส่วนนี้นะครับ รวมถึงเรื่องของการ gesture ไปแอปต่างๆเนี่ย iOS มันแบบปัดทีเดียวนู่นนี่นั่น แต่ Android มันจะแบบต้องแบบย้ำคิดย้ำทำนิดนึงก็คือปัด 1 ครั้งเพื่อจะใช้คำสั่งนี้แล้วก็ปัดอีกทีหนึ่งเพื่อจะออกจากแอปอะไรแบบนี้ผมรู้สึกว่า Apple น่ะเขาออกแบบส่วนของการ gesture ในเรื่องของหน้าต่างการใช้งานน่ะได้ดีกว่า Android นะครับ อันนี้คือความรู้สึกเล็กๆ น้อยๆ ที่เอามาฝากกันในส่วนของเรื่องของการ gesture นะครับ ถัดมานะครับก็คือ Ecosystem ที่จะเสียไปนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อด้อยหลักเหมือนกันนะสำหรับใครที่ใช้ iOS มานานเนี่ยก็คงจะมีทั้ง AirPods นะครับ มีทั้ง Apple Watch นะครับ หรือบางคนอาจจะมี MacBook iMac พวกนี้แน่นอนครับ ถ้าคุณเปลี่ยนมาใช้ Android นะครับ จุดศูนย์กลางอย่าง iPhone ไม่มีแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้งานไอ้ส่วนที่เหลือค่อนข้างยากนะ คือโอเคแหละ MacBook มันทำงานได้ด้วยตัวของมันเองนะครับ แต่ว่า Apple Watch นะครับหรือ AirPods อ่ะคุณจะใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ นั่นแปลว่าคุณอาจจะต้องขายหูฟัง AirPods ของคุณนะครับ หรือคุณอาจจะต้องขาย Apple Watch ของคุณเพื่อไปซื้อ Watch จากทางฝั่ง Android หรือว่านาฬิกาอย่างพวก Garmin Suunto พวกนี้มาใช้งานกับ Android เครื่องใหม่ของคุณแทนนะครับ อันนี้เป็นจุดที่ผมอยากให้เพื่อนๆพิจารณานิดหนึ่งนะครับ ข้อด้อยข้อที่3นะครับก็คือเรื่องของลำโพงนะครับ ผมบอกเลยว่าลำโพงของ iPhone 14 Pro แล้วก็ 14 Pro Max เนี่ยมีคุณภาพคุณภาพเสียงที่ดีกว่า S23 Ultra อยู่พอสมควรนะครับ ทั้งเรื่องของความดังนะครับ เรื่องของมิติเสียงทำได้ดีกว่า Samsung ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่ผมแอบเซ็งเหมือนกัน เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบฟังเพลงในห้องน้ำอ่ะ แล้วผมรู้สึกว่าเสียงของ Samsung มันค่อนข้างแห้ง แล้วก็แฟลตไปนิดนึงถ้าเทียบกับทางฝั่งของ iPhone 14 Pro หรือ 14 Pro Max นะครับข้อที่ 4 นะครับ อันนี้อาจจะเกี่ยวกับคนที่เล่น IG นะครับ ก็คือเรื่องของ IG Story นั่นเองนะครับ บางคนเนี่ยเขาค่อนข้างซีเรียส Quality ของ IG Story เพราะว่าบางคนทำงานขายของต้องถ่ายสินค้าต้องอะไรเงี้ยใน IG Story เพราะฉะนั้นคนในกลุ่มเหล่านี้เขาเน้นประสิทธิภาพว่า IG Story เขาต้องชัดนะครับ ถ้าคุณย้ายมาใช้ Android เนี่ยโอเค Quality ของ IG คุณจะ drop ลงอย่างแน่นอนนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการโฆษณาว่า Samsung เนี่ยไปคุยกับผู้ผลิตนู่นนี่นั่นแล้วก็ตามให้ Quality มันดีขึ้น ใช่ครับ มันดีขึ้น แต่มันก็ยังดีไม่เท่า iOS นะครับ ถ้าให้ผมเปรียบเทียบนะ ถ้า iPhone คือความละเอียดแบบ Full HD 1080 Android มันจะเป็นความละเอียดประมาณ 720p อะนะครับ มันประมาณนั้นนะครับ แต่ในเรื่องของความ smooth iOS ก็ยัง smooth กว่า แต่ว่า Android อย่าง S23 Ultra เนี่ยก็ smooth นะ คือ smooth ขึ้นกว่า Android แบบภาพจำในอดีตของเรามากๆ แต่ว่ามันก็ยังไม่ smooth เท่ากับ iOS นะครับ ตรงนี้ถ้าใครใช้ IG Story บ่อยๆ นะครับ หรือคนที่มีความซีเรียสเรื่องของ IG เนี่ย ก็ลองพิจารณาจุดนี้ไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ 5สำหรับข้อด้อยครับ ก็คือเรื่องของราคาขายต่อนะครับ อันนี้เป็นจุดที่ไม่ได้เกี่ยวกับตัว Product แต่ว่าจะเสริมให้นะครับว่าถ้าคุณซื้อ Android นะครับกับคุณซื้อ iPhone เนี่ย Android จะมีราคาที่ตกกว่า iPhone พอสมควรนะครับ Android ไม่ใช่แค่ Samsung นะ คือแทบทุกรุ่นราคาขายต่อเนี่ยจะตกกว่า iPhone นะครับ โดยเฉลี่ยแล้วราคาขายต่อจะตกกว่า iPhone ในรุ่นเดียวกันเนี่ยประมาณ 3,000 ถึง 6,000 บาท แล้วแต่ความจุแล้วแต่สภาพพวกนี้นะครับ เมื่อกี้ก็คือข้อด้อยนะครับ ทีนี้เรามาดูข้อดีในการย้ายมาใช้ Android กันบ้างว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่ดีกว่า iOS นะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของการถ่ายโอนไฟล์นะครับ มันทำงานได้สะดวกสบายมากๆนะครับ ผมต้องเท้าความก่อนว่าเครื่องคอมที่บ้านของผมอะที่ใช้ตัดต่อทำคลิปต่างๆอะผมใช้ PC ในฝั่งของ Windows นะครับ การใช้งานถ่ายโอนไฟล์ระหว่าง iPhone กับ Windows อะมันค่อนข้างยากแล้วก็มีข้อจำกัดอยู่หลายส่วนนะครับแต่พอมาเป็น Android นะครับ คุณสามารถดึงไฟล์ได้แทบทุกไฟล์ในเครื่องของคุณลงไปที่ PC ของคุณได้เลยนะครับ มันทำงานได้สะดวกสบายมากๆนะครับ การถ่ายโอนไฟล์มีความเร็วสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ ด้วยความที่ Android ข้อดีก็คือมันเป็น USB Type C นะครับ มันสามารถเข้ากับอุปกรณ์ที่หลากหลายได้มากกว่า ไม่ต้องไปซื้อ dongle เสริมอะไรเงี้ย คือคุณสามารถต่อ C to C เข้ากับ device ได้หลายอุปกรณ์มาก ๆ อันนี้คือข้อดีที่ผมคิดว่ามันเหนือกว่า iPhone 14 Pro นะครับ ข้อดีข้อที่2นะครับก็คือเรื่องของฟีเจอร์ที่มากกว่าระบบ iOS นะครับ ฟีเจอร์พื้นฐานนะโอเคมันมีเหมือนกันทั้งคู่นะครับ แต่ฟีเจอร์ที่มัน advance ขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ custom นะครับตัวหน้าต่าง UI ต่างๆนะครับ การลงธีมนะครับ การใช้งาน 2 หน้าต่าง การใช้งานในโหมด Pop up ต่างๆ Android มันทำได้นะครับ ซึ่งบางคนได้ใช้ก็โอเค อย่างผมเนี่ย ฟีเจอร์ที่ได้ใช้บ่อยที่สุดก็คือการแยก 2 หน้าต่างนะครับ ผมรู้สึกว่าฟีเจอร์นี้ผมได้ใช้จริง ๆ ในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วก็ค่อนข้างมีประโยชน์นะ คือ iPhone มันทำไม่ได้ คือ Android มันทำได้ อันนี้เป็นจุดที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นจุดที่ดีนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ผมรู้สึกว่ามันอิสระในการใช้งานมากกว่าก็คือเรื่องของโหมดในกล้องนะครับ กล้องของ Android เนี่ยมันจะมีโหมด Pro มาให้นะครับ แล้วก็ของ Samsung เองเนี่ยมันจะมีตัว Expert RAW มาให้นะครับ คือคุณสามารถที่จะ setting ในเรื่องของ manual ค่าต่างๆ ได้นะครับ speed shutter นะครับ เรื่องของ ISO นะครับ เรื่องของ EV บวกลบเท่าไหร่ คือคุณสามารถเซตได้นะครับ เหมือนคุณใช้โหมด M ในกล้องใหญ่เลยนะครับ ในขณะที่ iPhone อ่ะมันไม่มีโหมด M มาให้นะครับ คือมันก็จะใช้งานได้มีข้อจำกัดมากกว่าในเรื่องของกล้องนะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆที่อยากจะบอกในเรื่องของฟีเจอร์นะครับ ข้อที่3นะครับก็คือเรื่องของการระบายความร้อนนะครับ S23 Ultra เป็นสมาร์ทโฟนที่มีความร้อนสะสมในการใช้งานเนี่ยน้อยกว่า iPhone 14 Pro หรือ 14 Pro Max อยู่พอสมควรนะครับ คือการใช้งานกลางแดด iPhone มันค่อนข้างร้อนนะ แต่พอมาใช้ S23 Ultra เนี่ยความร้อนที่ส่งมาถึงมือเราอะน้อยมากๆนะครับ คือเครื่องจัดการความร้อนได้ดีขึ้นมากๆ ถ้าเทียบกับ Android ในอดีตอย่าง S21 Ultra S22 Ultra คือเมื่อก่อนอะร้อนจริงนะ แต่ปัจจุบันอะ S23 Ultra คือแก้ไขในจุดนั้นมาหมดแล้วนะครับ คือใช้งานกลางแดดใช้งานอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเครื่องมันร้อนน้อยกว่าอันนี้คือข้อดีของ S23 Ultra นะครับ ข้อที่ 4 นะครับ S23 Ultra เนี่ยเหมาะกับการทำงานด้วยตัวของมันเองมากกว่า iPhone นะครับ ด้วยความที่เขามี S Pen หรือมี Dex Mode มาให้อะคุณสามารถทำงานเอกสารได้ง่ายมากขึ้นนะครับ แล้วก็คุณสามารถเซ็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ได้ง่าย แล้วก็ครบจบในเครื่องเดียวเลยนะครับ คือ iPhone อ่ะเมื่อก่อนผมใช้ iPhone คู่กับ iPad เนาะ เวลาถ้าผมต้องเซ็นเอกสารอะไรเงี้ยผมก็จะ drop ไฟล์ไปที่ iPad แล้วก็เซ็นแล้วก็ convert เป็น PDF ส่งให้ลูกค้าอะไรเงี้ย คือมันจะทำงานหลายขั้นตอนมากกว่า แต่ว่า Samsung อ่ะเขามี S Pen มาให้นะครับ ด้วยความที่มันมี S Pen อ่ะ คือผมก็สามารถที่จะเซ็นเอกสารลูกค้าในเครื่องนี้ได้เลย เพราะว่าจอ 6.8 นิ้วอ่ะมันเซ็นเอกสารได้นะครับ คือมันเซ็นได้เลยแหละ แต่ว่าถามว่ามันจดมันมันมือเท่ากับ iPad ไหมก็คงไม่ เพราะว่า iPad มันคือจอแบบ 10 นิ้วอะเนาะ มันก็มันกว่าอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่าถ้าเราต้องพกเครื่องเดียวไปไหนมาไหนอ่ะ มันสามารถทำงานแล้วก็ครบจบได้มากกว่า iPhone นะครับ อันนี้คือข้อดีของ S23 Ultra นะ ข้อสุดท้ายนะครับ อันนี้ขอรวบเลยก็คือเรื่องของการสแกนนิ้วนะครับ การสแกนนิ้วเนี่ยผมยังคงยืนยันว่ามันสะดวกสบายมากกว่าการสแกนหน้านะครับ เรื่องของความปลอดภัยเนี่ยอันนี้ผมขอไม่พูดถึงแล้วกัน บางคนก็เป็นข้อถกเถียงว่าเฮ้ยสแกนหน้าของ iPhone มันก็ปลอดภัยนะ ส่วนบางคนก็บอกสแกนนิ้ว Android ก็ปลอดภัยเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นานาจิตตัง แต่ว่าถ้าเราคุยกันถึงในเรื่องของความสะดวกสบายอะในการใช้ชีวิตประจำวันทั้งในบ้านนอกบ้านเนี่ย สแกนนิ้วสะดวกกว่าเชื่อผมนะครับ คือผมถ้าใช้งานในบ้านถ้าเป็นส่วนใหญ่อะมันสะดวกทั้งคู่นะ แต่ว่าพอเราไปใช้งานด้านนอกด้วยเนี่ยต้องมีการใส่แมสอะไรต่างๆเนี่ยสแกนนิ้วมันแม่นยำกว่า ถึงแม้ว่า Apple จะอัปเดตให้มันใส่แมสแล้วก็สแกนหน้าได้แล้วก็ตาม แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะสแกนผ่านทุกครั้งนะครับ มันยังมีข้อผิดพลาดให้เห็นอยู่นะครับ แต่ว่าของสแกนนิ้วอะแทบจะทุกครั้งมันสแกนติดนะครับ อันนี้คือข้อดีเนาะ แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่ผมรู้สึกชอบก็คือเรื่องของการสั่งงานด้วยเสียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Assistant นะครับ หรือการสั่งงานให้พิมพ์ Gboard ก็คือคีย์บอร์ดของ Google นะครับสั่งงานด้วยเสียงอ่ะมันทำงานได้แม่นยำกว่าของ iOS เวลาผมขับรถต่างๆ ผมจะพิมพ์ข้อความตอบไลน์เนี่ยแล้วก็อยากจะพิมพ์ด้วยข้อความเสียงเนี่ยคือมันเว้นวรรคแล้วก็ใช้คำได้ถูกต้องเหมาะสมทุกอย่างเลยสำหรับ Gboard ของ Google นะครับเหมือนมันมี AI ในการเรียนรู้ว่ารูปประโยคภาษาไทยมันควรจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงเนี่ยคือมันทำงานได้ดีกว่า iOS นะครับ อันนี้คือจุดที่อยากจะบอกนะครับ สรุปนะครับ ผมจะแนะนำว่าถ้าคุณมีระบบ Ecosystem ของ Apple อยู่แล้วนะครับ หลายชิ้นมากๆเนี่ย การอยู่ iOS ก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับคุณนะครับ แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนอยากลองอะไรใหม่ๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้มี Ecosystem ของ Apple อยู่แล้วเยอะแยะจนเกินไปเนี่ย การมาใช้ Android มันก็เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ดีเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นานาจิตตังนะ คือผมไม่ได้ชักจูงให้คนย้ายจาก iOS มาใช้ Android นะครับ เพียงแต่ว่าเรามาแชร์ในมุมความรู้สึกว่าfeeling ที่เรามาใช้ Android อ่ะมันประมาณนี้นะครับ ส่วนความเชื่อเก่าๆ อย่างiPhone ไม่ค้างAndroid ค้างอะไรเงี้ย ผมคิดว่าปี 2023 แล้วคนไม่น่าจะพูดเรื่องนี้กันสักเท่าไหร่แล้ว เพราะว่า iPhone ถามว่าค้างไหมก็ค้างนะครับ ผมรีวิว iPhone ไปหลายตัว แล้วผมก็พูดว่าค้าง แล้วมันก็มีหลายคนมาคอมเมนต์กับผมว่าผมก็เจอพี่ไอ้เรื่องค้างไลน์ค้างอะไรเงี้ย คือมันเกิดขึ้นได้ทุกอุปกรณ์ทุก device เพราะว่ามันคืออิเล็กทรอนิกส์นะครับ ส่วนในเรื่องของความลื่นไหลในการใช้งานต่างๆ ผมรู้สึกว่ามันลื่นทั้งคู่ในยุคปัจจุบันนะครับ คือ Samsung เองอ่ะมันไม่ใช่ TouchWiz แล้วอ่ะ มันมาถึงยุคที่เป็น One UI 5.1 คือแบบลื่นกว่ากันเยอะ นะ คืออยากให้ไปลองนะครับสำหรับ Android ที่ใครที่รู้สึกว่าคุณสามารถใช้งาน Android ได้อะผมก็อยากให้คุณไปลองแล้วเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นโทรศัพท์ที่ครอบคลุมในการใช้งานนะครับ ซึ่งผมรีวิวเต็มไว้ในช่องแล้วแบบละเอียดสำหรับ S23 Ultra นะครับ ใครที่สนใจก็ลองกลับไปดูคลิปนั้นได้นะครับ หรือคลิป VS กันระหว่าง iPhone 14 Pro Max ในส่วนต่างๆ เทียบกับ S23 Ultra ผมก็ทำไว้ให้เช่นเดียวกันนะครับ ไปดูได้ในช่อง Thamtamjai นะครับ แล้วคุณคิดเห็นอย่างไรกับการย้ายจาก iOS มา Android ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยใต้คลิปนะครับ และวันนี้พอเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้าขอขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กับ Channel Thamtamjai ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ